สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันอาทิตย์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองปวโตดาครูสเกาะ tenerife ประเทศสเปนค่ะ เดี๋ยววันนี้
ใกล้ถึงแล้วสายตาแม่มองไป แม่ก็เริ่มมีความหมดหวังท้อแท้ ตลาดเขาปิดนะแก
อุบิเหตุค่ะเพื่อนๆ วันนี้ตลาดที่ปวโตดาครูสเขาไม่เปิดนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งค่ะ ใกล้ๆกับทางที่จะไป Garachico ค่ะ ระหว่างทางค่ะ จากนี่อีกไม่ไกลค่ะ เดี๋ยวไปกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ วันนี้อากาศไม่เย็นไม่ร้อนกำลังดีค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่
Farmer Market แห่งนี้นะคะ ถ้าเทียบจากสองที่ที่ก้อยเคยไปดูมานี่ ที่นี่ของเยอะมากสุดค่ะ แล้วก็ดูเป็นแบบเป็น Farmer Market จริงๆอะค่ะ ผักผลไม้ที่นี่นะคะ แม้ลูกจะเล็กนะคะ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ดูสดมากเลยค่ะ แล้วก็น่ากินมากๆเลย นอกจากผักผลไม้แล้วนะคะ ก็ยังมีพวกน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากสารของประดิษฐ์ประดอยเบเกอรี่นะคะ ที่เขาเอามาขายด้วย น้ำผึ้งนะคะ แล้วก็แยมค่ะ พวกแยมที่เขาทำเองเงี้ยนะคะ ก็น่ากินไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่ก้อยได้มาแคลก้านม่วงนะคะ สดมากๆค่ะ ก้านแข็งปักเลย ราคาหนึ่งยูโรยี่สิบเซนต์ค่ะ นอกจากนั้นก็ยังได้ไข่มาหกฟองนะคะ ไข่จากแม่ไก่ที่เลี้ยงปล่อยตามธรรมชาติค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่เมือง Garachico นะคะ เกาะ tenerife ประเทศสเปนค่ะ บ่ายโมงแล้วค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ เริ่มหิวข้าวแล้วค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวพอไปกินข้าวเสร็จเราจะไปเดินเล่นในเมืองนิดนึงนะคะ
เมือง Garachico เป็นเมืองที่มีท่าเรือนะคะ เก่าแก่ที่สุดบนเกาะ tenerife นะคะ แต่เนื่องจากว่าเกิดการปะทุของภูเขาไฟ เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ คศหนึ่งเจ็ดศูนย์หก ค่ะ ซึ่งการปะทุของภูเขาไฟในครั้งนั้นนะคะ ทำให้เกิดรอยแยกนะคะ ซึ่งเราเรียกบาลังโกค่ะ แล้วก็เกิดลาวาไหลมานะคะ ทางตะวันตกเฉียงเหนือของทางเกาะนะคะ เหตุการณ์ครั้งนั้นนะคะ เป็นประวัติศาสตร์ของเกาะ tenerife และก็เป็นประวัติศาสตร์ของเมือง Garachico แห่งนี้ค่ะ ท่าเรือแห่งนี้ในอดีตนะคะ มีชื่อเสียงในเรื่องการส่งออกไวน์เมาเซนะคะ ไวน์เมาเซนี่เป็นไวน์ที่ผลิตได้เฉพาะในเขตเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ซึ่งบนเกาะนี้อากาศนะคะ ก็เหมาะสมกับการปลูกไวน์ชนิดนี้มากค่ะ เมืองนี้เป็นอีกเมืองหนึ่งนะคะ บนเกาะนี้ค่ะ ที่ได้รับการอนุรักษ์นะคะ ตึกรามบ้านช่องเก่าแก่อะไรเงี้ยค่ะ จะได้รับอนุรักษ์ ทางขวามือตึกขาวๆนี่ตึกนี้นะคะ ที่ได้รับอนุรักษ์ ในเมืองนี้ค่ะ ตึกนี้เป็นตึกของโรงงานกล้วยนะคะ กล้วยหอมค่ะ ที่เขาส่งออกตรงท่าเรือเนี่ยค่ะ
ร้านนี้นะคะที่เราจะมากินข้าวเริ่มมีคิวแล้วว่าเรานึกว่าเรามาช้าเร็วแล้วนะเนี่ย อันนี้เป็นที่ปลูกกล้วยทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย อยู่ในช่องเนี้ยแต่เขาต้องทำมุ้งให้มันเพราะว่าลมมันแรงค่ะแถวนี้ นะคะ ข้างในเป็นเป็นสวนกล้วย เดี๋ยวไปต่อคิวกันค่ะ ไม่รู้จะได้รอคิวนานไหม แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็พอยังพอทนไหวค่ะ แล้วก็ เดินดูทะเลไปเรื่อยๆค่ะ ร้านคนเต็มมากเลยค่ะ ปกติจะต้องมาขอคิวก่อนนะคะ ที่สเปนนะคะ เวลาเราไปร้านอาหารที่ไหนเราเข้ามานั่งเลยไม่ได้นะคะ เราจะต้องไป หาเอ่อพนักงานนะคะ แล้วก็เขาจะจัดที่นั่งให้เรานะคะ ตามคิวค่ะว่าโต๊ะไหนนั่งได้สองคนสี่คนหกคนเจ็ดคนแปดคนไม่เหมือนเมืองไทยที่แบบว่าเดินเข้าไปแล้วเข้าไปได้เลยค่ะ จะวุ่นวายนิดนึงนะคะ แล้วก็เสียงดังมากเลยก็ไม่รู้ว่าอาจจะได้เสียงจะได้ยินหรือเปล่า เดี๋ยวลองดูบรรยากาศนะคะ แล้วร้านอาหารที่มีขายอาหารพวกปลาเงี้ยค่ะ เราก็จะมาเลือกปลากันเองนะคะว่า ร้านอาหารที่นี่นะคะ พอมาถึงเขาก็จะมีขนมปังให้ค่ะ ขนมปังแล้วก็เขาเรียกอาริโอลี่อะค่ะ เป็นเหมือนมายองเนสผสมกับกระเทียมนะคะ แล้วก็ ผักชีฝรั่งอร่อยค่ะ entrée อันแรกมาแล้วค่ะ เป็น pulpo vinaigrette ค่ะ ก็จะเป็นไอตัวปลาหมึกยักษ์นะคะ ใน เขาไป marinate ไว้น้ำส้ม น้ำตาล เกลือเงี้ยค่ะ แล้วก็มีปาปริก้าหอมใหญ่ อันนี้เป็น entrée อันที่สองนะคะ อันนี้เป็นปลาไหลค่ะ ปลาไหลทะเลตัวใหญ่ๆอะค่ะ เดี๋ยวก็มีรูปให้ดูนะ แล้วเขาก็ไปทอดค่ะ ไม่เคยทานมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ texture มันคล้ายๆเอ่อปลามีแบบว่ามีไขมันเยอะมากค่ะ แต่เนื้ออร่อยค่ะ จะคล้ายๆแบบว่าปลาที่เขาใส่ปลาสวายอะคล้ายๆเลยไม่รู้อันนี้เป็นไง เดี๋ยวลองไปชิมดูค่ะ อร่อยค่ะ เนื้อหนาขาวมากเลยค่ะ เนื้อค่อนข้างนุ่มนะคะ แล้วก็หยุ่นๆค่ะ จุยซี่มาก ส่วน ตัวก็ชอบตรงหนังอะค่ะ หนังเขาบางนะคะ แล้วก็กรอบมาก แล้วก็มีหนึบๆข้างในค่ะ ปลาย่างบนกระทะนะคะ วันนี้น่าจะเป็นปลาวัวค่ะ หน้าตาเหมือนปลาวัวบ้านเรา ทานกับ มันฝรั่งนะคะ ทานด้วยกันไหมคะ ไปทานก่อนนะคะ เดี๋ยวไปไม่หมดค่ะ กลับไปทานที่บ้านต่อ Garachico เป็นเมืองเก่าเมืองหนึ่งนะคะ เป็น historic town นะคะ จะมีบ้านเมืองเก่าๆค่ะ แล้วก็ยังอนุรักษ์อยู่ เวลาทุกครั้งที่ก้อยมา Garachico ค่ะ ก็จะมาแวะ ร้านเซรามิกร้านนี้ค่ะ ไม่ใช่ลุงคนนี้นะคะ <laughs> ร้านนี้ค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่มา Garachico มา ลองดูงานนะคะ pottery ของลุงคนนี้ เขาทำงานน่ารักมากเลยค่ะ วันนี้ก็ได้จานมาใบหนึ่ง เดี๋ยวไปโชว์ให้ดูที่บ้าน
ตัวจานที่ได้มาจากร้านนี้ค่ะ เขา paint เป็นรูปเกาะที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้นะคะ แล้วบนจานนี้ก็มี paint คำว่าอิลกาล่าค่ะ แปลว่าคนท้องถิ่นของเมือง Garachico เมืองนี้ค่ะ อันนี้เป็นบ้านเก่าค่ะ ซึ่งถูกนำเอามาเป็นร้านขายของที่ระลึกค่ะ
อย่างที่บอกนะคะ ที่นี่เขาดังเรื่องกล้วยค่ะ Cloudy Mountain Fine Wine ค่ะ เหมือนเป็นร้าน เอ่อ ขายของที่ระลึกอะค่ะ
กัสติโอซานมิเกลค่ะ เป็นหนึ่งในอาคารที่รอดจากเหตุการณ์ Lava ถล่มเมืองนี้ค่ะ ป้อมปราการเล็กๆแห่งนี้นะคะ ถูกสร้างขึ้นเมื่อเมื่อศตวรรษที่ สิบหก ค่ะ เพื่อเป็นการปกป้องเมืองจากโจรสลัด พอข้ามถนนมานะคะ ตรงฝั่งป้อมปราการนะคะ ทางซ้ายกับทางขวาจะมีทางลงไป Natural Pool นะคะ จะมองเห็นว่ามันจะเป็นเหมือนเป็นแขนสองข้างนะคะ ยื่นออกไปทางทะเลค่ะ นั่นเป็นแนวที่ Lava ไหลลงไปในทะเลนะคะ เป็นสองสายค่ะ ช่วงหน้าร้อนที่นี่จะเต็มไปด้วยผู้คนเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่คนนิยมมาค่ะ
นี่เขาก็ทำเป็นเหมือนเป็นทางเดินเล่นนะคะ พาราเรลไปกับ ทางฝั่งทะเลค่ะ เนี่ยค่ะ อย่างแอ่งอย่างเงี้ยค่ะ คนเขาจะมาเล่นกัน ตรงนั้นก็เป็นแอ่งค่ะ น้ำจะเย็นๆหน่อยนะคะ ช่วงนี้แต่ก็เล่นได้แล้วล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ Natural pool พูลธรรมชาติเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แอ่งอย่างนี้ค่ะ สวยมากเลย เกาะเล็กๆข้างหน้าเนี่ยค่ะ ที่ก้อยซื้องานอาร์ตมานะคะ ที่เพ้นท์อยู่ในจานที่ก้อยซื้อมา
สำหรับเมือง Garachico นี้ยังมีในเมืองที่สวยอีกมากเลยค่ะ ก้อยขอไปต่อที่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ รับชมนะคะ ถ้าชอบกดฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ให้ก้อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันค่ะ